สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ เรามาดูไพ่แถวของชาวมังกรคนมีคู่และคนไม่โสดก่อนนะคะ คุณได้ไพ่นะคะสี่ดาบ Wheel of Fortune สองเหรียญ The Empress ห้าถ้วยแล้วก็ไพ่พระสังฆราชนะคะ ซึ่งไพ่สี่ดาบจะบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่นิ่งนะคะนิ่งชะงักหรือบางคนก็บล็อกกันไปแล้วก็มีนะคะไพ่ Wheel of Fortune นะคะสองเหรียญก็เหมือนทั้งเป็นทั้งคู่บุญและกรรมก็ได้นะคะ ชาวมังกร กับคนรักเนี่ย มันเหมือนความสัมพันธ์นี้เป็นรักๆเลิกๆอ่าไปไปมามาประมาณนั้นนะคะนี่ก็เหมือนกันค่ะ Wheel of เนี่ยก็จะต้องวนเวียนกลับมาอีกสองเหรียญก็ได้มาพูดได้คุยกันนะคะ Empress เนี่ยอาจารย์มองในใจเนี่ยชาวมังกรก็ยังรอคอยยังรักเขาอยู่มากมาย นะคะห้าถ้วยก็มีความรู้สึกเสียเสียใจนะคะที่อาจจะมองว่าความสัมพันธ์เมื่อไหร่จะชัดเจนหรือบางท่านก็อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เขายังตัดสัมพันธ์เก่าไม่ขาด นะคะไพ่พระสังฆราชด้วยใจชาวมังกรเองก็มีคุณธรรมที่จะไม่อยากยื้อแย่งใคร นะคะก็อาจจะเขาเรียกว่ารักแต่ไม่ได้แปลว่าอยากจะยื้อแย่งอะประมาณนั้นก็เลย อาจจะมีความรู้สึกเสียใจอยู่ที่อาจจะ มารู้ทีหลังว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีอีกกรณีหนึ่งว่า ถ้าเป็นชาวมังกรมาก่อนนี่ความหมายจะเปลี่ยนเลยนะคะแต่อาจารย์มองน่าจะเป็นประมาณใครที่เข้ามาทีหลังมากกว่านะคะที่เป็นประเด็นนะคะ ฝ่ายคนรักของมังกรได้ไพ่ราชินีไม้ห้าไม้เท้าอัศวินถ้วยสองดาบไพ่เดทแล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์ นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ ราชินีไม้ห้าไม้ตอนนี้คนคนนี้เขาอาจจะวุ่นวายกับงานอยู่มากที่จะต้องบริหารจัดการงานให้ลุล่วง สำเร็จโดยเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยนะคะสองดาบไพ่เดทก็ดูแล้วสงบนิ่งอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเลิกนะคะเขาก็อาจจะ กำลังคิดอยู่ว่าเขาจะจัดการ ชีวิตรักปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบไหนนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์เหมือนเขาก็ยังเห็นอกเห็นใจชาวมังกรอยู่นะคะอาจารย์มองว่า เขาแก้ไขปัญหาได้ยากมากนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะราชินีพระจันทร์กับเอ็มเพรสเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เขาไม่สามารถที่จะทำตามหัวใจเขาอ่ะอาจจะนั่นแหละคล้ายๆความหมายเขาอาจจะมองว่า ทำไมต้องเจอกันเมื่อมันสายอะไรประมาณนี้มันช้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นความรักที่ไม่ได้ครอบครอง อ่านะคะได้รู้จักกันแต่ไม่ได้ครอบครองนะคะไพ่ความรักจะขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ค่ะราชาไม้ก็ยังมั่นคงต่อกันนะคะ แปดถ้วยก็ยังเป็นความสัมพันธ์นั่นแหละค่ะที่ไปไปมามาหรือก็ อาจจะอยู่ไกลกันนานๆทีเจอกันนะคะ ราชินีดาบห้าดาบ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะ เอาชนะให้เป็นหนึ่งเดียวอ่ะ ให้ได้เนี่ยมองว่ายากมากนะคะในไพ่สรุป เอ่อเป็นราชินีถ้วยกับอัศวินเหรียญก็แปลว่ายัง อาจารย์มองนะยังเป็นสามเศร้าอยู่งี้แหละแล้วก็ยังเป็นความรักที่ไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางลงไปได้นะคะยังมั่นคงต่อกันไม่ว่าจะ ในสถานการณ์ที่มาทีหลังหรือคนที่มาก่อนก็ยังไม่สามารถที่จะ สลัดสัมพันธ์รัก ของ มังกรกับคนรักคนนี้ไปได้หรือเขาก็ไม่สามารถจะ ทำอะไรให้มันชัดเจนได้มากกว่านี้ได้เหมือนกันนะคะก็เป็นความรักที่ เหมือนเดิมค่ะอาจารย์มองอยู่ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นอยู่นะคะ อ่าก็ยังรักกันแต่ก็ไม่ได้พัฒนาการความรักไปมากมายนะคะดูคนโสดบ้างนะคะ คนโสดชาวมังกรค่ะ ได้ไพ่ห้าเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญ หนึ่งดาบ สี่เหรียญ สิบไม้ แล้วก็ห้าถ้วยอ่ะปักนี้คนโสดอาจารย์มองยากแหละ นะคะว่าห้าเหรียญห้าถ้วยเนี่ยเป็น สิ่งเก่าๆที่ยังค้างคาในใจสิบไม้ที่ผูกพันที่ ลืมอดีตไม่ได้เพราะฉะนั้นต่อให้มีคนใหม่เข้ามามีเข้ามานะแต่อาจารย์มองว่า มังกรไม่เปิดใจค่ะยังรอสิ่งเดิมๆหรือจะต้องรอให้ตัวเองเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าตัดใจได้มากกว่านี้นะคะตอนนี้ก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากกว่าแล้วล่ะค่ะยังไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของหัวใจสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนโสดนะคะ มีใครเข้ามาแต่ไม่ได้เปิดใจ ขอไพ่คำแนะนำจาก Le Mas Angel นะคะ อ่า past life relationship นะคะแล้วก็ the this could be the one ไพ่ฟังใจขยายอีกสองใบนะคะ อ่าไพ่เก้าไม้เท้านะคะ เป็นลักษณะแบบ เอ่อ เหมือนน้ำตาไหลอาบแก้มเลยเนาะ แล้วก็ข้อ ข้อความบอกว่าเหนื่อยไหมนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีไพ่ขึ้นว่าไพ่เดทนะคะ แต่ข้อความบอกว่ายิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำ อ่า นะคะ ถ้าแปลภาพรวมเนี่ยอาจารย์มองว่า ในเรื่องของความรักเนี่ย เหมือนสัมผัสได้นะคะ เหมือนสัม สัมผัสได้ว่าเคยรู้จักกันมาก่อนนะ you have known each other before เหมือนความรักเนี่ยมันเป็นพลังงานที่แปลกนะอาจารย์มองคนสองคนจะต้องเหมือนเข้าใจกันว่า เรากับเขาเนี่ยมีสัมพันธ์กันมาก่อน นะคะ รู้จักกันในอดีตชาติก็ได้อะไรประมาณนี้ แล้ว this could be the one ก็อาจจะแปลว่าใช่คนนี้แหละใช่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแม้ว่า เอ่ออาจจะไม่ได้สมหวังทุกครั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ ภาพร้องไห้นะคะ แต่ไพ่บอกว่าเดทก็คือการสูญเสียคือการไม่สมหวังนั่นแหละ แต่ไพ่นี้เป็นลักษณะของ เอ่อการหมุนนะคะ การหมุนเหมือนการปรับตัวนะคะ เอ่ออะไรก็ตามที่เราไม่รู้เราต้องพยายามศึกษาให้รู้ คือยิ่งต้องทำนั่นแหละ สัจธรรมของความรักก็เหมือนกันละค่ะ อาจารย์มองนะคะ มันเป็นสิ่งที่ เอ่อ มีรักก็มีพลัดพรากได้ ก็เหมือนให้ทำใจเหมือนกันนะคะ ไพ่นะคะ อ่า อย่าไปท้อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้รู้จักปรับตัวเอง อาจารย์แปลจากหน้าไพ่นะคะ เพราะไพ่นี้เป็นลักษณะคู่รัก แต่อยู่ อยู่บน อ่า เหมือนกับเป็นแจกันแก้วสองใบ ที่ลักษณะ ชนกันนะคะ เหมือนการเหวี่ยงหรือการหมุนได้อะค่ะ เป็น เป็นคล้ายๆรูปทรง infinity นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นความรักก็จะมีการปรับตัวหรือการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ต่อให้เราจะคิดว่า เขาเป็นคนที่ใช่ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิต ก็อย่าร้องไห้หรือฟูมฟายกับความรักเนี่ยจนเกินไป จงพยายามเข้มแข็งแล้ว อ่า แก้วใบนี้ถึงแม้มันจะเป็นลักษณะของแบบนี้แต่อาจารย์มองว่ามันเอียงอย่างนี้มันสามารถที่จะ ตั้งตรงได้ไหมคะ ตอนนี้มันอาจจะเอียงอยู่ประมาณ เอ่อ สามสิบห้า องศา ก็ได้ แต่เราจะสามารถตั้งตรงให้มันเป็นมุมฉาก ก็ได้นะคะ นั่นก็คือใจเราต้องเข้มแข็งนั่นเอง ถ้าอาจารย์แปลจากไพ่นะคะ ได้ประมาณนี้ โอเคนะคะ ก็หวังว่าคำพยากรณ์จะเป็น ประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ